สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับครูอ้อมนะคะ ในวิชาอาเซียนค่ะ วันนี้คุณครูมาสอนนักเรียนเรื่องเครื่องดนตรีประจำชาติของอาเซียนนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็เตรียมมาให้นักเรียนเรียนรู้สามประเทศด้วยกันนะคะ หนึ่งประเทศลาว เครื่องดนตรีที่ใช้เขาเรียกว่าแคนนะคะ ซึ่งหมอลำจะใช้ในการแสดงโดยการเป่าไล่ลำนะคะ และมีเสียงไพเราะมาก ดูประเทศที่สองนะคะ เรียกว่าประเทศไทย ซึ่งใช้เครื่องดนตรีคือซอสามสายนะคะ ซึ่งมีลักษณะในการแสดงโดยการสีซอนั่นเองนะคะ มาดูประเทศที่สามนะคะ เป็นประเทศเมียนมา เครื่องดนตรีของประเทศเมียนมาเรียกว่าพิณนะคะ ซึ่งในการเล่นโดยใช้นิ้วดีดที่สายนะคะ ทำให้เกิดเสียงไพเราะเป็นอย่างมากนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ เมื่อเด็กๆได้รู้จักเครื่องดนตรีประเภทต่างๆแล้วนะคะ เด็กๆก็หยิบหนังสือวิชาอาเซียนขึ้นมาและเปิดไปในหน้าที่สี่และหน้าที่ห้านะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดนะคะ สังเกตได้ว่าทั้งสามประเทศมีเครื่องดนตรีชนิดต่างกันนะคะ มาดูแบบฝึกหัดด้านล่างนะคะ เครื่องดนตรีของประเทศใดที่มีการเล่นด้วยการเป่า ช่องว่างนี้ให้นักเรียนนี้ใส่ชื่อประเทศลงไปนะคะ ต่อไปเด็กๆก็เปิดหนังสือไปในหน้าที่หกนะคะ เด็กๆมาสังเกตรูปภาพ การแต่งกายของแต่ละประเทศนะคะ ซึ่งเป็นการแต่งกายที่แตกต่างกัน แล้วเราก็มาดูแบบฝึกหัดที่เป็นจิ๊กซอว์นะคะ ให้นักเรียนสังเกตตัวภาษาอังกฤษ มี L มี M มี O มี N มี A และ S เรามาเติมให้อยู่ในจิ๊กซอว์ให้ถูกต้องนะคะ ต่อไปเด็กๆก็เปิดหนังสือไปในหน้าที่ เจ็ดนะคะ จะสังเกตได้ว่าจะมีภาพ A และภาพ B จะให้นักเรียนนี่ดูความแตกต่างระหว่างสองภาพนะคะ ก่อนอื่นเรามาหาผลลัพธ์กันก่อนนะคะ หนึ่งบวกเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย วิธีคิดนะคะก็คือเราก็เอาตัวเลขที่มีค่ามากไว้ในใจตัวเลขนั้นก็คือเลขเจ็ดนั่นเองนะคะ แล้วยกมาหนึ่งนิ้วเจ็ดแล้วเป็นแปดนั่นเองนะคะ เมื่อเด็กๆได้คำตอบแล้วนะคะ เด็กๆก็นำเลขแปดมาเติมในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เติมเลขแปดลงไปนะคะ แล้วเราก็มาดูภาพ A และ B นะคะ ให้เด็กๆสังเกตภาพ A และ B โดยให้เด็กๆทำเครื่องหมายกากบาทในภาพ B ซึ่งผลลัพธ์ออกมาเป็นแปด ฉะนั้นต้องหาให้ครบแปดจุดนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับวันนี้แบบฝึกหัดไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับวิชาอาเซียนนะคะ ในวันนี้คุณครูอ้อมขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเราค่อยมาพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ